วันนี้เรากลับมาในเกม LINE Rangers กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาเปิดกาชานะครับผมแต่เราก็จะมาลุย stage วิ่งกันนะครับผมนี่ครับ ก็พอดีผมมีตั๋วเยอะมากเลยครับผมก็เออเอามาทำถ่ายคลิปแบบนี้นะครับผมแบบวิ่งแบบนี้ครับเพราะตั๋วมันเยอะมากเลยครับผม ถามว่าตั๋วหาได้จากไหนเหรอครับผมก็ ไปหาฟาร์มใน stage พิเศษดาวเคราะห์มหาศึกคนจนเทพนะครับเนี่ย เนี่ยครับผมก็ฟาร์มทุกวันนะครับผมก็จะได้มาเยอะนะครับ ก็พอได้มาเยอะเราก็เอาไปวิ่งนะครับผม ถ้าใครอยากได้เยอะๆก็ไปฟาร์มพวกจุติ stage จุติกับ stage พิเศษนะครับที่มันจะออกตั๋วนี้นะครับผมตั๋ว stage event นะครับผม ก็พอดีครับผมวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับผมก็หมดประมาณสิบโมงนะครับผมวันนี้ก็เลยต้องรีบมาวิ่งก่อนนะครับผม ผมจะเน้นเป้าหมายตรงที่ประมาณสัก อ่า ติด top ประมาณ สามสามหมื่นสองหมื่นแบบนี้ครับไม่ก็สี่หมื่นห้าหมื่นแบบนี้นะครับผมก็พอได้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตั๋วแบบนี้เราจะวิ่งได้ถึงไกลแค่ไหนครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผม stage ที่ผมก็จะใช้ในการวิ่งนะครับก็คือระดับปกตินะครับผมเพราะว่าระดับยากผมไปไม่ถึงนะครับผมเดี๋ยวมาดูทีมอีเวนต์กันก่อนเลยนะครับ ทีมอีเวนต์นะครับผมก็ จะมีธาตุน้ำใบไม้มานิดนึงครับผมแล้วก็ธาตุไฟนะครับผม ก็จะมีตัวจาก เอ่อทีมหนึ่งมาด้วยนะครับผม ผมก็เน้นตัวที่แบบมันพอวิ่งเร็วได้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีม วิ่งนะครับทีมอีเวนต์นะครับไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เราก็จะใช้ทวีคูณไปด้วยนะครับผมถ้าเจออันนี้ เราจะวิ่งสักกี่รอบดีนะครับ สักสิบรอบไหมใช้ห้าร้อยห้าห้าขนนกเลย เป็นหนึ่งนะครับ ถ้าผมจะวิ่ง จะให้หมดขนนกก็ ยี่สิบรอบใช่ไหมทวีคูณ สามสิบ อ่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผม มาเราลุยกันเลยดีกว่านะครับผมสามสองหนึ่ง ผมก็จะให้มันเล่นอัตโนมัติแล้วกัน ดูนี่ครับผมว่าทีมผมจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ลุยกันต่อเลยนะครับผม เมื่อกี้มีกระตุกค้างๆด้วยนะครับผม อันนี้ถึงสองร้อยเมตรแล้วนะครับผม ไม่รู้จะถึงสามร้อยหรือเปล่า โอ้ ถึงสามร้อยด้วยนะครับผม สุดยอดเลย เล่นยี่สิบรอบครับผม ทวีคูณสิบ ถือว่าสุดยอดมากเลยครับผม ก็วิ่งได้ไปสามร้อยแปดสิบเก้านะครับผม รอบแรกโอ้โหได้แต้มเยอะอยู่นะครับผมไป ผมลืมใส่เอเจนต์แดงก็ล่างเก้าดาวเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ลืมดูเลย ดูดิครับผมทีมเราจะได้ไปถึงกี่แต้มกันแน่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้ามันเป็นธาตุไฟเราก็ต้องใช้เรนเจอร์ธาตุน้ำไปวิ่งนะครับผม ถ้าเป็นธาตุใบไม้นะครับผมก็ต้องใช้เรนเจอร์ธาตุไฟครับผม ถ้าเป็นเรนเจอร์ธาตุน้ำก็ต้องใช้เรนเจอร์เรนเจอร์ธาตุใบไม้นะครับผม ดูดิครับผมว่ามันจะวิ่งได้แบบเกินห้าร้อยไหมครับผมอยากรู้มากเหมือนกันระดับปกติเนี่ย ไม่น่าจะถึงหรอก อ้อ ถึงสี่ร้อยเลยครับผม อันเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยคือแบบผมเกลียดมากเลยครับผม เพราะว่ามันทำให้เรนเจอร์หยุดนิ่งครับ แล้วก็แบบเสียเวลาด้วยนะครับ โอเค รอบนี้วิ่งได้ สี่ร้อยสิบหก เมตรนะครับผม ถือว่าสุดยอดเลย นั่นเดี๋ยวผมขอ ข้ามไปตอนที่ การวิ่งจะเหลือประมาณสัก ห้ารอบแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็วิ่งจนมาเหลือ สามสิบเก้า ตัวแล้วนะครับผม ไปเราลุยกันต่อเลยนะครับผม ทวีคูณนะครับ เออ เราต้องเปลี่ยนอันนี้ก่อนใช่ไหม สิบรอบมันจะใช้ สามสิบ ตัว เออ โอเคนะครับผม เรากดวิ่งกันเลยนะครับ แล้วว่าวิ่งทีละรอบเลยดีกว่านะครับผมไป ตอนนี้ผมผมก็วิ่งได้มาประมาณสองแสนนะครับผม ซึ่งโอ้โหเกิดข้อผิดพลาดหน่อยนะครับผมการวิ่งปกติก็คือ ผมน่าจะเล่นแบบทีละรอบนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมมีขนนกเยอะนะครับผมจะวิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับณตอนนี้นะครับผมเราก็วิ่งได้มาถึงสามแสนนะครับผมเราก็ได้ อันดับประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะไต่วิ่งด้วยขนนกนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีนะครับผมตอนประมาณวิ่งได้ประมาณสักห้าแสนนะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้ครับผมมาอัปเดตอีกทีนะครับผมตอนนี้เราก็วิ่งได้ถึงสี่แสนกันแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะวิ่งจนไปถึงห้าแสนเลยนะครับผมตอนนี้ครับผมอยู่อันดับที่ หกหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสอง นะครับผมรางวัลก็ โอ้ อีกประมาณแค่ ผมต้องการประมาณสิบตั๋วพอใจแล้วครับผมประมาณติดท็อป สี่หมื่นแบบนี้โอเคนะครับวิ่งต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็วิ่งได้มาถึงห้าแสนนะครับโอ้โหใช้ขนนกไปตั้งเยอะเลยนะครับผมก็อยู่อันดับที่ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับผม เดี๋ยวถ้าผมมีตั๋วเพิ่มผมก็จะมาวิ่งนะครับผมว่าถ้าวันนี้ผมมีตั๋วเพิ่มนะครับผม ก็รางวัลก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในกล่องรางวัลกันเลยครับผมว่าได้อะไรมามั่งนะครับผม โอ้โคตรเยอะเลยทุกคน อย่างเยอะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย